สวัสดีจ้า ป้าหนูก็เข้าสวนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มาประเทศไทยเนาะ ก็ต้องเข้าสวนนะคะทุกคน ตอนอยู่สวีเดนก็ก็จะไปช้อปปิ้งเนาะ แล้วก็เดินตากหิมะให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้มาอยู่ ประเทศไทยก็ต้องทำสวนนะทุกคนจ๋า ป้าอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะทุกคน ตอนนี้มาได้เดือนนึงแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมาสาธิตตัดสาขนุนนะคะ ให้น้ำให้น้ำด้วยเนาะว่าแล้วก็จะตัดสาขนุนให้ดูนะคะทุกคน มาป้าจะพาไปดูเลยเนาะ พาไปดูตัดสาขนุน นี่นะ ป้าก็จะสาธิตให้ดูเลยเนาะ นี่รีวิวให้ดูเลย มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนสา อันนี้ก็จะเป็นสาขนุนนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกของเขาเนาะ เขาก็จะออกมาตรงนี้ จากปีอ่ะ นี่เป็นสา มือก็จะดำเลยนะ เพราะเขาจะดำเนาะ อ่ะต้องขออภัยนะคะ ตัดให้ถึงเลยนี่ ป้าก็จะตัดสาออกอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ถ้าอันไหนกิ่งอันไหน ที่ ที่เขาไม่สมบูรณ์ ที่เขามีเยอะ ที่ก็ติดตาเต็มไปเลยอ่ะ ก็ต้องเอาออกนะคะทุกคนจ้า อ่า ตรงนี้ป้าป้านุชก็จะไล่ตัดตาขนุนออกเนาะ ออกไปเลยมันดำ นี่ตรงนี้ก็สานะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นปลีเนาะ ปลีตรงนี้ปลีของเขา ลูกขนุนก็จะออกตรงนี้ไง ตรงนี้สา ก็จะตัดทิ้ง เพราะว่าเขาเป็นลูกไม่ได้ไง ตัดทิ้งเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องเอาไว้นะคะ ตัดสาออกเลยเนาะ สาเยอะเลย ต้องต้องไล่ตัดทิ้งนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นปีเยอะเลยเต็มต้นเลยนะคะทุกคนเนี่ย ปีขึ้นเต็มเลย แต่ป้าก็ยังไม่ตัดเขาทิ้งนะที่เป็นปีอ่ะ เพราะว่า ป้าจะรอดูว่า ขนุนของป้ามันจะติดไหม ถ้าขนุนไม่ติดเราตัดตอนนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องรอให้ขนุนเราติดลูกก่อนเนาะ พอติดลูกแล้วเราก็ตัดปีออกได้ นี้เราก็ไล่ติดตัดสาทิ้ง ตัดสาทิ้ง อันนี้ก็อันนี้เขาติดแล้วนะคะทุกคนเนี่ย อย่างนี้ก็เอาไว้ได้นะคะ เนี่ย อย่างนี้ก็เอาไว้ได้นะคะ เขาเป็นลูกแล้ว อันนี้แบบนี้ก็เป็นปีเนาะเป็นปี อันนี้เป็นตาแต่ ป้าจะไล่ตัดตาออกเพราะเขาไปกินอาหารของปี นี้ต้องตัดตาออกเลยนะคะทุกคนจ๋า ไม่ต้องเอาไว้เลยตัดทิ้งไปเลยตัดขาดไปเลยนี่ ตรงไหนไม่ดี ถ้ากิ่งมันเยอะเกินไปป้าก็ตัดกิ่งออกเลยเนาะ ไม่สามารถเอาไว้ได้เนาะเขาไปแย่งอาหารกัน ก็ต้องรอนะคะ ช่วงนี้ได้สองลูกแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่า เขาจะติดทุกลูกไหมกลัวหนอนกินมั่งอะไรมั่งเนาะ ป้าก็กำจัดเขาก็ไม่หมดเนาะ เดี๋ยวก็รอดูรอดูว่า เขาอันไหนรอดอันไหนไม่รอดป้าก็ต้องตัดเขาทิ้งไป ก็จะไว้เนาะอันนี้ถ้าหนอนมีอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยหนอนมันจะลงอย่างนี้นะป้าตัดทิ้งเลยนะคะทุกคน ป้าไม่เอาไว้เลย ไว้ไม่ได้นะคะ ตัดทิ้งนะคะ อันนี้ ต้นนี้ติดแล้วสามลูกนะ ป้าก็จะไม่ไว้มากนะคะทุกคนเอาไว้กิ่งละลูกเนาะ มีกี่กิ่งก็เอาไว้ ไว้กิ่งละลูก เนี่ย ถ้าเขามีสองลูกเราก็ต้องตัดออก อันนี้ เนี่ยมันเป็นแบบ มันมันเป็นแบบนี้ป้าก็ไม่สามารถเอาไว้ได้แต่ว่ารอให้เขาโตอีกสักหน่อยดูก่อน แต่ไม่ใช่หนอนนะคะนี่ก็เป็นเหมือนกับอะไรโดนก็ไม่รู้ เหมือนกับ คนงานมาทำในสวนไงเขาโดนก็ถลอกปอกแปกเนาะ อย่างนี้อ่ะป้าก็ไม่เอาไว้นะคะแต่ว่ารอให้เขาโตสักหน่อยจะเอาไปต้มกิน อืมกินอ่อนได้เพราะว่าเอาไว้ไม่ได้เขาจะติดดินไงเนี่ยพอลงมาเดี๋ยวเขาก็ติดดินติดดินคนนี้เขาก็กลายเป็นสนิมไง ขนุนเป็นสนิมก็ไว้ไม่ได้นะคะทุกคนมันจะลามเนาะลามไม่ดี เป็นสนิมป้าก็ไม่เก็บไว้เนาะต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งไปชุดหนึ่งแล้วไง เพราะว่าไว้มากไม่ได้ไง อืมป้าก็จะไล่ตัดไปทุกต้นนะคะทุกคน ไล่ตัดสาเนาะ ไล่ตัดสาทิ้งไป ตรงนี้ ถ้าเขา ถ้ากิ่งเขาตายเราก็ต้องตัดออกนะคะ ไม่เอาไว้นะคะ ตัดแบบนี้ออกไปเลย ตอนนี้นี่ยังไม่ตายปล่อยเขา นี่เขาก็ติดติดลูกแล้ว ป้าก็จะไล่ออกที่มัน มันเป็นสาน้อยๆน้อยๆนะต้องไล่ออกนะคะ ไม่เอาไว้เลยนะคะเพราะว่า มันจะกินอาหารเขา อืม อืม ลูกนี้ก็เอาไว้สูงๆนี่ได้นะคะทุกคน ไว้สูงได้จ้ะ ไม่เป็นไร มาแต่เช้านะป้า ป่านนี้ก็ยังไม่เสร็จเนาะ ลูกๆเขาก็ไปสอบกัน วันนี้เขาไม่มีคนช่วยเลยวันเนี้ย ลูกนี้ก็โตแล้วนี่ นี่ โตแล้วนะคะ โตแล้ว โตแล้วก็ยัง ถ้าเขามีสาออกมาอย่างนี้ ป้าก็ตัดสาก็ทิ้งเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งออกไปเลย นี่ก็สานะคะ เนี่ยสา เหมือนกับลูกเลยแต่ต้องตัดทิ้งนะคะ แม่ไว้จ้ะ ไล่ตัดสา วันนี้ไล่ตัดให้น้ำแล้วก็ไล่ตัดสาทิ้งเนาะ อืม อืม แม่ไว้นะคะ ตัดทิ้งไปเลย นี่ แต่ที่มันลูกน้อยๆเราอย่าเพิ่งไปตัดเขานะคะทุกคน เราไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งไปตัดเพราะว่าสากับ สานี่อาจจะตัดผิดก็ได้บางคนไม่รู้ไงมือใหม่อ่ะ นี่ อย่างนี้ก็ตัดไปเลยนะคะ อืมลูกก็ออกมาแล้ว ตัดสาไล่ตัดสาออกไปเลย นี่ป้าต้องขออภัยด้วยนะจับกล้อง จับมือเดียวแล้วก็ถ่ายคนเดียว ต้นน้อยๆนี่เขาก็มีแล้วก็ต้องตัดค่ะทุกคน ตามแนวไว้ ตัดตาทิ้งไปเลย เขาจะอยู่ไหมไม่อยู่เราก็ตัดทิ้งไปเลย จะออกหรือไม่ออกปล่อยเขาเพราะต้นมันน้อยไง ถ้าต้นน้อยป้าก็จะ ตัดทิ้งออกให้หมด จะไว้ต้นละลูกพอ ถ้าต้นใหญ่ๆก็ไว้กิ่งละลูกสองลูกเนาะ นี่ดูต้นนี้สิคะทุกคน เขาขึ้นมาเป็นกองเลยนะคะ เนี่ยดกมากนะคะ ดกจริงๆอ่ะ อืมดูเนี่ย ดกดกมากๆนี่ติดแล้วนะคะแบบนี้ติดแล้วค่ะทุกคนจ้า ติดแล้ว อืม นี่ติดแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้สามสาเขายัง ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ป้าก็ตัดออกห่างๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยตัดใหม่ ต้องไล่ตัดตัดตานะคะทุกคน วันเว้นวันหรือสองสามวันมาตัดก็ได้นะคะตัดสา ตัดตาที่ดำๆอ่ะมันออก ป้านุชเป็นคนอย่างนี้ไงต้องให้สะอาดอ่ะ อืมต้องให้สวยงาม นี่นี่นะ นี่ก็ใช่นะคะตาป้านุชก็ตัดออกไปเลยนี่ตา อันไหนไม่สวยตัดออกไปเลยค่ะ ไม่ไม่จำเป็นที่จะไว้ อันไหนที่มันติดอย่างเงี้ย คิดว่าจะติดนะ เดี๋ยวป้าก็จะไล่ออกไล่ตัดออก ไล่ตัดที่ลูกดกๆอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ถ้าเขาไม่ติดนะป้าไล่ออกหมดเลยนะคะ อืม ไว้ไม่ได้เพราะว่า เขากินอาหาร ยังอาหารเดี๋ยวป้าจะเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยคอกนะคะทุกคนปุ๋ยคอกใส่เนาะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นสิดูฝั่งนู้นที่ล็อกนู้น เดิน <laughs> เดินมาดูล็อกนี้อีก ล็อกนี้ก็ลูกใหญ่ มันมีลูกทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนจ๋า อืมแต่มันจะลงติดดินไม่ได้นะคะติดดินป้าก็จะเอาไว้แค่กินลูกอ่อนเนาะ สองลูกนี่ก็ สองลูกนี่ก็ ดูสิ สองลูกนี้ก็จะเอาไว้อยู่เนี่ย พันธุ์นี้ป้าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเขาออกไวมากเลย คิดว่าไม่ใช่ มีอยู่ต้นเดียวต้นเนี้ยสองปี ออกปีแรกเลยสองสามปีมันก็ออกอย่างนี้เลยเนี่ยทุกคน คิดว่าไม่ใช่ทองประเสริฐเนาะ เนี่ย ทวายหรือเปล่า ออกเร็วมากอะออกตลอดอะ ป้าคิดว่านะต้องใช่ ป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ป้าไม่ได้อยู่สวีเดนเนาะป้าก็ต้องมานครสวรรค์นะคะทุกคน อืมทำงานนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคนจ๋า บ๊ายบายจ้า